วัดเกตสององค์นี้พิมพ์นิยมพี่วิทยา โอ้เนื้ออร่อยจริง
ดูยากไหม
ไม่ยากพี่
ดูไม่ยาก
เอาเท่าไหร่ครับพี่ ประมูล เดือดแน่ โอ้โห อันนี้นิยมจ้าเลยพิมพ์นะ
จ๋าเลย เนื้อแบบนี้ คนเห็นเนื้อปุ๊บตอบได้ทันที
วัดกลาง ไม่ใช่อ่ะ100 ปี สองสมเด็จน้อยมีพระจะส่งไปให้ดูองค์ที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งครับ
อ่ะองค์ที่หนึ่ง โพเกลียบไหม
โอ้ เนื้อ อร่อย พี่เพชรรัตน์บอกองค์ที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งดาว สองดาว โอ้
นะแต่สำหรับผมไม่เห็นโพเกลียบเลยสักองค์
พอดูใกล้ๆวัดเกตเลยจ้า
นะครับนี่
พี่ก็บอกว่า วัดเกตสององค์นี้พิมพ์นิยมพี่วิทยา โอ้เนื้ออร่อยจริง
ดูยากไหม
ไม่ยากพี่
ดูไม่ยาก นี่ปูทองเป็นน้องเสือทองครับพี่อเล็ก
แบบนี้ถึงยุคครับ
ถ้าไม่ถึงก็ไม่รู้แบบไหนถึงแล้วล่ะครับอันนี้ดูง่ายแฟนเพจสันขวานนี่จะได้เห็นอะไรแบบนี้ นะฮะกันจนเข้าใจ ชิน สามองค์นี้ถึงยุคหมดเลย
20,000ได้ไหมองค์กลาง
พี่ไม่เอาดิไม่แกล้ง ไม่แกล้งกัน อันไหนถ้าแพง ก็แบ่งให้ถูกไม่ได้แต่จงไปเทียบว่าเวลาพี่ซื้อที่อื่นน่ะยังไง แล้วเวลาผ่านไปพี่จะมีโอกาสได้เจอแบบนี้อีกไหม
ใช่
แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไร ยุ่งยากลึกลับซับซ้อน
สามองค์นี้300,000จะได้สัมผัสหรือเปล่า ประมูลองค์ที่สองพี่ป้อมนัมเบอร์ 9
เอาแบบสวยๆเลยดีกว่า นี่เอาแบบสวยๆเลยดีกว่า นี่ วันนี้ที่บอกว่า สบายใจนะคือดูแล้วซึ้งตรึงตราตรึงใจ2 นาที
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ มาแล้วครับเปิดแรก 10,000 บาทที่พี่กิติทัศน์ครับ
ไม่หักไม่ซ่อมสมบูรณ์
มาที่ 22,000 บาทครับมาที่ 25,000 บาทมาที่ 30,000 บาทแล้วนะครับ มา 33,000 โอ้โหราคามาแบบรัวๆอ่านไม่ทันแล้วพี่ มาที่ 34,000 นะครับมา 35,000 บาทมา
โหองนี้
41,000 บาทแล้ว
โอ้นี่อย่างที่ผมบอกกันนะฮะการแกะพิมพ์เนี่ยที่โค้งขึ้นเนี่ยเป็นหลังเต่า โอ้แล้วองค์นี้นี่ไม่หักไม่ซ่อมด้วย นี่บางได้ใจเลยอย่างนี้
มา 43,000 บาทครับทะลุแสนพี่บอกทะลุแสนมาที่ 41,500 มา 45,100 บาทครับ
โอ้ยองค์นี้ เฮ้ย
โอ้ยังเดือด อยู่ที่ 45,100
เดี๋ยว โอ้โหองค์นี้นี่ไปได้ทั่วไทยครับ นี่คนดูพระไม่เป็นยังรู้ว่าแท้องค์นี้ครับ
เข้าใจง่ายสมเด็จโตชัดๆมาที่ 45,500 ครับมา 47,000 บาทที่พี่ชาอธิเมธครับสวัสดีพี่ชาอธิเมธด้วยนะครับมาที่พี่ปรีชา 48,000 บาทแล้ว โอ้เดือดแน่
นี่ถ้ามีพี่ฉัตรพลมีพี่ทวีมีพี่ธนชิต้
โอ
มีพี่
สนุก
มานะ
จ้ะ
มาแน่มีพี่ป้อมหรือเปล่า
ผ่านไปทันแล้วครับตอนนี้อยู่ที่ 48,000 บาทที่พี่ปรีชานะครับราคาสุดท้าย
ขอแห้งเลย
เหลือกี่นาทีพี่
3 วิ
3 วินาทีสุดท้ายครับมา 48,500
โอ้ยองค์นี้
อยู่ที่ 48,500 นะครับราคาสุดท้าย
คือองค์นี้ที่เข้าใจง่ายสุดๆครับ
มา 48,600 ครับ มา 49,000 บาทที่พี่ปรีชาครับ
องค์นี้ไม่หักไม่ซ่อมราคานี้ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพื่อนๆ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ปรีชานะครับ 49,000 บาทโอ้โหพี่พีรพันธ์มา 49,500 ไม่ทันครับ
องค์นี้ถึงยุคแบบเข้าใจง่ายเลยครับ
รอองค์ที่สองครับสักครู่ครับพี่ องค์นี้พี่ปรีชาได้นะครับ 49,000 บาท
40,000 กว่าบาทนี่มันราคา จะบอกว่าเสียใจได้ไหมเนี่ย
โอ้โห
จะบอกว่าเสียใจได้ไหมครับเนี่ย ที่คือเข้าใจง่ายสุดๆแล้วนะ
น้ำมันเน่าเข้าใจง่าย
โอ้ มาด้วยกันเลย เพื่อนๆ เนี่ยแบบเนี้ย ไม่มีอะไรให้ต้องงงครับ ไม่มีอะไรให้ต้องสงสัยองค์นี้หักครึ่ง โหแต่ดูง่าย
เหนือ
เนี่ย หักครึ่ง โหแต่เนื้อนี่ใช้ดู ได้พระสมเด็จโตได้แบบสบายตาสบายใจครับ
ใช่ เอาเท่าไหร่ครับพี่ ประมูล เด็ดแน่ โอ้โห อันนี้นิยมจ้าเลยพิมพ์นะ
จ๋าเลย
จ้าเลยพี่
เอานะครับมา ตัดใจให้แล้วนะเอาให้ก็ให้เอา
7 ชั้นหุ้มใบสีเปิดแรกมาเวลาเดินครับ
ตัดใจโอ้โหเสียดายเสียดายของ เสียดายจริง คือคิดถึงสภาพไอ้คนที่มันรู้ราคานะมันต้องให้ไปแบบนี้มันทรมานใจขนาดไหน
มาแล้วครับเปิดแรก 5,000 บาท
2 นาทีเอาเวลาเดินไปแล้ว
มาที่ 10,000 บาทที่พี่ป้อม Number Nine ครับ
โอ้คุณไม่ได้วันนี้คุณรอไปนะครับจริงๆนะฮะไม่มีคือจะต้องเสียหลายหลายแสนถึงจะได้แขวนพระสมเด็จอะ
อยู่ที่ 10,000 บาทครับที่พี่ป้อม Number Nine ครับ
เนี่ยฮะคนที่ได้แขวนเขารวยไปหมดแล้ว คนได้แขวนชีวิตก็ดีไปหมดแล้วซื้อมาปีใหม่ๆยังแพงกว่านี้เลย
มา 13,800 อยู่ที่ 13,800 ครับ
เอ้ย
มาที่ 14,000 ครับ
แบงค์เอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยหักครึ่งนี้ไป นะ โหถ้าเราเป็นคนที่เห็นแก่ตังเราไปขายที่อื่นก็ได้
ใช่
รักแฟนเพจแต่เห็นคุณค่าแล้ว ถูกกระเต่าปูหลิวถูกกระเต่าสุขใจถูกกระ100 ปีถูกกับพระใหม่ๆบางทีมันก็สะเทือนใจอะ นี่10,000 กว่าบาทกับพระสมเด็จโตอ้าว
ไปหาที่ไหนได้ราคานี้แบบนี้แขวนสบายใจ
นี่ไปให้คนซ่อมดีๆซ่อมนี่ไม่เห็นรอยเลย
ใช่
อันนี้คือเนื้อยุคต้นเลย
มา 15,500 แล้วนะครับราคาสุดท้าย
มาวันนี้นอนเร็วกันสักวันเสียดายของ10,000 กว่าบาทครึ่งเดียวยังไม่ได้เลย
จริงโอ้
เท่าไหร่นะ
มา 17,500 ครับที่พี่ชัดพลโอ้โหปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ชัดพลนะครับ 17,500 บาท
นี่ นะครับมาตามนัด
อยากได้ครับ6 ชั้น
เก็บไว้บ้าง6 ชั้นองค์นี้ใครเอาจากใจง่ายๆเลยนะเอา 70,000
เอา 70,000 ครับ
นะเอา 70,000นะครับ
6 ชั้นอกตลอดนิยมสุดพิมพ์นี้ เอา 70,000 พี่
พอเวลา
ปิด 70,000 พี่ชาอธิเมธครับ
อ้าว โอ้โหพี่ ชาบอกว่า รอองค์นี้นี่เอง
ครับใหญ่ๆควันเลย
นี่ โอ้ พี่ชา
โอ้พี่อัศวินมาไม่ทันนะครับพี่อัศวินโกไม่ทันครับพี่
ไม่ต้องโอนมา70,000หรอก นี่จริงๆนะจากใจเลยนะ เอามา52,000พอกำไร 2,000
เอา52,000พอครับพี่ชาอาทิตย์เมธได้ค่าตลับอีกแล้วพี่
เอา52,000พอเอากำไร 2,000มันได้ใจ
ใช่ ได้ค่าตลับแล้วครับพี่ชาครับสุดยอดครับอาจารย์
มันได้ใจกัน นี่
พี่ชาว่าขอบคุณครับ
นะ มารับเองหรือให้ส่ง
มารับเองหรือให้ส่งครับพี่
นะครับ
อาจารย์โอ๊ตสุดจริง
มาบ้านผม2 ครั้งแล้วมาพร้อมกับพี่รัฐพลนะ อ้าว โอเค
ไปรับเองพี่ชาบอก
อ้าว อันนี้นะเอา 6,500
เอา 6,500 ที่ไหนพี่ กูเพื่อนปะ
ไอ้แบงค์หนามปูเบือกเหรอที่ไหนพี่อยากรู้
อยากรู้
ต้องติดตามสิจ้า ความรู้ ไอ้เจ้าแบงค์บอกอะไรพี่นะงงไม่ต้องงง องค์นี้ใช้เล่นการพนันดีนักแล
ผมมาดูพี่
ผงกระดูกผี
เราจะต้องตั้งโจทย์
ต้องตั้งโจทย์ไม่ได้คอยเห็นของจริงง่ายๆใช่ไหมล่ะ
ใช่พี่เจฟฟี่บอกว่าพระอาจารย์ดีพระแท้ไม่ต้องจ่ายแพงต้องสั่นขวาน
ครับนี่
ขอบคุณมากครับพี่เจฟฟี่
พระผงกระดูกผีวัดโพ
ปี 6,500พี่อัศวิน
นี่ ก็ดูเวลาส่องไปในเนื้อแท้ๆมันต้องแบบนี้ โออาเอตือตาเป็นยังไง พระแบบนี้คือพระที่ใช้ได้จริงพระที่โด่งดังมาเป็นหลายๆสิบปีพระที่หมดไปแล้วจึงต้องมาใช้เอาเศษส่วนของพระแบบนี้ไปบดทำมวลสารสร้างพระใหม่กัน
เหียนสุดๆครับวัดโพ
นี่เลยอยากจะบอกเห็นไหม ส่องกันเก็บแคปหน้าจอกันไว้ไม่ได้เจอกันง่ายๆ นี่
หายากมากชัดเจนครับ
พระที่รับการยอมรับว่ามีอานุภาพในการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเล่นการพนันไปที่ไหนจะมีเพื่อนไปด้วยไม่ต้องไปกลัวเขาเขาเป็นพลังวิเศษมาช่วยเราไม่ใช่มาทำร้ายเรา
ใช่
อันนี้
ก็ โหที่ไหน
ส่องดูเนื้อที่ไหน
องค์นี้ที่ไหนจ๊ะ พี่ปา
เนื้อแบบนี้ คนเห็นเนื้อปุ๊บตอบได้ทันที
วัดกลาง ไม่ใช่อ่ะ100 ปี 85ที่ไหนเลยที่ไหนปู่วัดอิน ไม่ใช่
นี่มันเนื้อปู่ภูมีเอกลักษณ์เดียวเลย
ว่า
แบบนี้ไม่ต้องไปซ้ำกับที่อื่นครับ
ปู่ภู วัดกลางปู่ภู ปู่ภูวัดอินครับ
นี่เนื้อแห้ง แก่มวลสารเข้าปูนแบบนี้ นี่ไม่ได้ซับซ้อนตรงไหนเลยครับเพื่อนๆ
ปู่ภูดูง่ายเลยครับองค์นี้
โอ้นะครับเพื่อนๆ มา รายการสุดท้ายแล้วดีฝ่า
ราคาปู่ภูครับ
เนี่ยเนื้อปู่ภูนี่ไม่ต้องไปเถียงกับใครเลยหยิบมาปุ๊บไม่เข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายจริง ปู่ภูสวยมากๆเลยครับ เป็นสมเด็จหลวงปู่ภูวัดอินครับ
สมเด็จปู่ภูวัดอิน ไม่ค่อยได้เจอหรอก พร้อมเลี่ยม แขวนได้เลย2 นาที
2 นาที งามแท้ๆเปิดแรกมาเวลาเดินครับ
2 นาที
มาแล้วครับเปิดแรก 13,000 บาท
เวลาเดิน นี่ คือ ด้วยความที่อันเนี้ย หยิบมาเนี่ยเนื้อปู่ภูแบบสบายตาสบายใจ แต่เชื่อเถอะครับเขาก็จะเอาไปขายเป็นทรงเจดีย์ ของสมเด็จโต ปู่ภูไม่ได้มีแค่พิมพ์แขนกลมแซยิดไม่ใช่ ท่านมีหลากหลายพิมพ์ดูที่เนื้อเป็นหลัก
มาที่ 20,000 บาทแล้วนะครับ มา 25,000 บาทแล้วอยู่ที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ใช่พี่จีถอดพิมพ์เจดีย์วัดระฆัง
มา 26,500 ครับ
ก็วันนี้ที่ผมให้เนี่ยนะครับยังตัดใจยังเสียใจอยู่เลย พระเครื่องแท้ๆดูง่ายๆที่หาที่ไหนไม่ได้แล้ว นะครับ
อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมา 22,000 บาทมา 26,500
โอ้ใส่กันเพลิน
มา 29,000 บาทแล้ว
นี่พร้อมเลี่ยมด้วย นี่เลี่ยมนาค นะ เลี่ยมนาคคลาสสิกอย่างดีพลิกหลังมานี่ใครเห็นองค์นี้ดูปู่ภูเป็นเลย
อยู่ที่ 29,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมา 29,500
วันนี้นะเป็นวันที่ผมบอกเลยครับว่า ใครย้อนดูไลฟ์สดย้อนหลังนะ แล้วก็บันทึกไว้เลยแล้วก็แคปหน้าจอไว้เลย อยากจะบอกว่าพระเครื่องแบบเนี้ยกับราคาที่คุณใส่เองแบบเนี้ย ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้โอกาสแบบนี้กันบ่อยนัก
อยู่ที่ 30,500 นะครับโอ้โหเรียกของเขาด้วย
มันเป็นเรื่องของการทำไลฟ์ที่มันต้องทำให้คนดูเต็มอิ่มอ่ะ
มา 31,000 บาทแล้วครับราคาสุดท้าย
มันเป็นเต็มอิ่มแบบ
แต่จริงจริง
มันเป็นเต็มอิ่มแบบ นะฮะ นะครับ แบบแทบอยากจะปิดไลฟ์เลยได้ไหม
มา 31,300 ที่พี่เล็กมังกรทองครับโอ้โห
เอ้ ย มันเป็นอะไรแบบนะแบบแทบอยากจะปิดไลฟ์เลยได้ไหม
มา 31,500 ที่พี่จัดพล
มันเหมือนกับเรายืนแล้วให้เขาเตะซ้ายเตะขวาแบงค์
นวมเลยพี่
อ่ะนะครับ
ปิดแล้วอาจารย์โอ๊ตจะร้องไห้พี่ใจยศ ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่จัดผลนะครับ 31,500 บาท
โอ้นี่ เนื้อปูภูส่องไว้ ให้ขึ้นใจให้ขึ้นจิต
ราคานี้น้ำตาจีไหล
ไหลแน่ ไหลแน่
อาจารย์โอ๊ตจะร้องไห้ คืนนี้สนุกมากครับขอบคุณครับพี่อมพล ราคานี้ไปหาที่ไหนมาอีกแฟนคลับชอบครับ
ปูภูพร้อมเลี่ยม31,000เต่าป่นนี่ปูหลิวปี36ยังแพงกว่านี้เลยวะ เนี่ยนะ เนี่ย เพื่อนๆลองคิดดูนะว่าสำหรับพระสมเด็จที่เป็นพระในฝันของทุกคน คือคำว่าสมเด็จดูง่ายเนี่ย มันดูง่ายจริงๆแล้วแฟนเพจสันขวานทุกคนน่ะก็ดูเป็นก็เข้าใจ สำหรับคนดูไม่เป็นเท่านั้นแหละครับ ที่จะมานั่งสงสัย กลุ่มคนดูเป็นเล่นได้ นะครับนี่ ก็มีเป็นบางวันนะครับที่แบบว่า คนที่มีกำลังทรัพย์หรือเก็บ พระเครื่อง นะครับอยู่หรือไม่อยู่หรือเป็นโอกาสอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่พี่ฉัตรพลนี้อยู่กับผมตลอด นะครับพี่ฉัตรพลนี้อยู่ตลอด
ใช่ ผมแคปไว้ดูเลย
พี่จีวิทยาพระปู่ภูเก็ตไม่ดีหนูชอบแท้
สวยสุดองค์นี้ราคาขนมเลย
นี่พร้อมเลี่ยมแขวนได้เลยไม่ต้องไปเลี่ยมใหม่ด้วย
แฟนเพจสันขวานรักพี่ทวีทุกคนไอดอลนักสะสม
คือวันนี้ผมได้ของพิเศษมาแต่ว่า นะ ไม่ได้ให้ดู อันนี้เป็นชุดหายาก ของเจ้าคุณนอ ครบชุดมี2ชุด
มี2ชุดครับ ผมแขวนตลาแผ่นดินได้งานตลอดไม่มีขาดครับ
นี่ นี่เป็นพิมพ์พระศิวลี นี่เป็นพิมพ์พระแก้วพิมพ์เจ้าคุณนอ เนี่ยของเจ้าคุณนอ2ชุด ไม่ค่อยเจอนะ
ชุดละเท่าไหร่ครับ
ใครโหต้องผมบอกเลยว่า ต้องมารับเองว่ะ ส่งนี่คือถ้าส่งผมกลัว ชำรุดเพราะแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอแล้ว
ใช่ คุณเคยเห็น
นะเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย เจ้าคุณนอ
โลหะด้วย คุณเนี่ยจะเจอเป็น
ชุดที่มีศิวลี โหองค์ละพันนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ
ใช่
เอา 5,000
ชุดศิวลีเอา 5,000
ชุดที่มีศิวลีเอา 5,000 ชุดที่ไม่มีศิวลีเอา 4,000
5,000 กับ 4,000 ครับ
เนี่ยแบบนี้เอาไปบูชาในบ้านดีนักแล
ปิด 5,000 พี่เต้านุ่ม เหลือ 4,000 นะครับ
นี่ชุดนี้ 4,000 ชุดนี้มีพระศิวลีครับพี่เต่านุ่ม นี่อันเนี้ยนะให้เป็นของขวัญในการอะไรดีหมดอ่ะดีงามผมบอกเลยแล้วชุดพระแก้วเจ้าคุณนอแล้วชุดพระประจำ เนี่ยของเจ้าคุณนอ
ปิด 4,000 พี่ชัดพล
อ่ะโอเค ก็เป็นพี่ฉัตรพลกับพี่เต่านุ่มได้ไป
ใช่
เนี่ยส่งกลัวชำรุดต้องส่งอย่างดีเลยนะลูก จริงๆอันนี้ต้องแพ็คอย่างดีเลย